โอเค เพื่อนๆก็จะได้จุดเข้า sell หรือว่าเพื่อนๆจะเข้าตรงจุดนี้ก็ได้นะครับ เป็น price action ขาลงในช่วงของ day นะครับ ทีนี้เราก็จะรู้ว่าเนี่ยเจมก็ เดี๋ยวเจมให้ดูออเดอร์นะครับ เนี่ยครับเจมก็สะสมออเดอร์นะครับ ตรงข้างบนนี้เจมก็ไม่มั่นใจเจมมามั่นใจในแท่งเทียน wick ตรงนี้นะครับ แท่งเทียน wick ตรงนี้เจมก็เริ่มสะสม sell นะครับ เดี๋ยวเจมจะปิด ไอ้เส้นแนวรับแนวต้านนี่ทิ้งนะครับ ออเดอร์ที่เจมสะสมไว้แล้วเจมก็จะเข้าปิดใน แนวต้าน แนวรับใหญ่นะครับใน time frame month นะครับ เจมก็เล่นอยู่ 2 ตัวเล่นอยู่ 3 time frame หลักก็คือ week ถ้าแบบ week ดูแล้วไม่เข้าใจก็ไปดู month เพราะว่า ดู month คือ มันทำให้แท่งเทียนอ่ะมัน ปิดช้าประมาณ 1 เดือนเราถึงจะดูได้ใช่ไหมครับ ส่วนมากก็ดูเป็นรายสัปดาห์ แต่ถ้าแบบสัปดาห์ไม่เข้าใจจริงๆก็ไปดูประมาณ แล้วก็หาออเดอร์เข้าใน time frame ของ day หรือว่า H4 ก็ได้ครับ แต่ว่า time frame หลักก็เราก็ควรจะมีจุดยึดอยู่ 1 time frame เจมก็จะยืดเป็น week นานๆเจมก็ไปดูมันเพราะว่ามัน 1 เดือนมันปิด 1 แท่งมันนานเกินไปรอไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากสำหรับเทคนิคการเข้าเล่นทองคำนะครับ ก็ หาจุดเข้านะครับ ตามที่เจมบอกนะครับ เนี่ยถ้าไม่เข้าใจก็เนี่ยใน time frame H4 ก็ยังมี price action ขาลงตรงนี้ แล้วก็ price action ขาลงตรงนี้ไว้ให้เพื่อนๆเข้าออเดอร์นะครับ โอเค ทีนี้เจมก็อยากจะฝากติดตามเฟซเจมด้วยนะครับ ชื่อว่า เฟซเจมี่ Trader Forex นะครับ เป็นเฟซที่แบบ ให้ข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับค่าเงินดอลลาร์ที่แบบ เป็นพ่วงกับสกุลเงินอื่นนะครับ ดอลลาร์ EU EU ดอลลาร์หรือว่า UJ ดอลลาร์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีดอลลาร์พ่วงนะครับ ส่วนข่าวภาพรวมของข่าวก็อเมริกา ก็จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ในทุกๆเดือนนะครับ โดยประกาศตั้งแต่ประมาณ เกือบต้นปีนะครับ ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็จะขึ้นดอกเบี้ยสูงสุดที่ 0.75% นะครับ ก็คือสูงสุดที่เฟดจะขึ้น โอเค แล้วก็นี่ก็เป็นตารางที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้นะครับ ก็เดือนกรกฎาคมก็จะมีการประกาศตัวเลขดอกเบี้ยที่วันที่ประมาณ 26-27 กรกฎาคมนะครับ ก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับ เพื่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับ ก็ค่าเงินดอลลาร์ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เทียบเงินไทยก็ประมาณ36 ประมาณ36 บาท 20 กว่าสตางค์นะครับ เนี่ยในข่าวก็จะมีข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามตลอดนะครับ เข้ามาดูเข้ามาอ่าน เป็นพื้นฐานได้นะครับ คือการเทรดมันจะต้องมีพื้นฐานนะครับ เพื่อให้รู้ว่าทิศทางควรจะไปทางไหน แล้วก็มีเทคนิคในการเข้าออเดอร์ให้เราแบบได้เปรียบในการถือของออเดอร์นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจมก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามเจมมาตลอดคอยกดไลค์ แล้วก็ฝากเพื่อนๆแชร์คลิปวิดีโอเจมด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอเจมดีและมีประโยชน์ ต่อเพื่อนๆของเพื่อนๆก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ โอเคคลิปวิดีโอนี้คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆจากใจจริงๆนะครับ เจมอาจจะไม่มีเวลาว่างมาก เพราะว่าเจมต้องทำธุรกิจหลายอย่างทำอยู่ 3 4 5 งานนะครับ ก็เหนื่อยมากก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอ บทวิเคราะห์ทองคำเท่าไหร่นะครับ โอเค แต่เจมก็ยังเทรดอยู่ทองคำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเจมจะทิ้ง เฟซส่วนตัวของเจมแล้วก็เฟซให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุน Forex ของเจมไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ หากเพื่อนๆไม่สะดวกจะคุยกับเจม ส่วนตัวก็ทัก inbox มาติดต่อคุยกับเจมได้ตลอดนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้เจมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ